คิวยังไม่กลับบ้านจะตี 2แล้วค่ะ ทุกคน เห็นคิวไหม เอามันทำอะไรอ่ะ ทุกคน ดูท่ามันปิดไฟ ทุกคน มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ทุกคนมันมาแล้วนะ มาคอยดู
ไม่เห็นเนียนเลย
ทำไม อะไร
ไม่เห็นเนียนเลย
อะไรไม่เนียน
นี่ แกล้งหมาเหรอ
ก็ทำเป็นตัวเขาไง
ไม่เห็นเหมือนเลย
ทำไมกลับดึกจัง
ไม่เห็นดึกเลย
คิวมันตี 1แล้ว จะตี 2แล้ว
ก็ไม่เห็น
ไหนเธอบอกว่าเธอจะกลับไวๆไง เออเขาไปเตะบอลแป๊บเดียว
ก็ เข้าเซเว่นนิดนึง
แล้วทำอะไรอยู่ข้างล่าง
ยืดแขนยืดขาอยู่
เหรอ
ทำไม
คิดถึงเขาไหม
ถึง
อิงหนอ เตะเข้ากี่ลูก
โอ้10 ลูกเลยวันเนี้ย
เตะเข้า10 ลูกเลยเหรอ ใช่เหรอ มึงไปไหนนอกจากนั้นไหม
แล้วไม่พูด
ไม่ได้ไปที่อื่นใช่ไหม
จะไปไหนอะ
แน่ใจ มีคนส่งรูปมาให้ดูว่ามึงไปที่อื่น
ที่ไหน
มึงมาคุยกับกูก่อน มีคนส่งให้กู